ซากุริงิฮานามิจิแล้วผมแม่นมากอันนี้เขาต่างประเทศมั้ง 4K เนี่ย
これが俺の本当の姿だ。
4K โอ้คนไทยด้วยว่ะจัดไป สวัสดีครับ เรียกผมว่ารุ่นปาฏิหาริย์ อยากชอบเลยว่ะ ถ้าเล่นตัวโรนัลโดอ่ะอ๋อต้องใส่ rune อะไรครับ โอเคฮะถ้าเล่นตัวโรนัลโดน่ะ rune ไม่ต้องใส่ครับ ควรไปนอนควรไปนอน เฮ้ยเขาพิมพ์ว่าอะไรวะเมื่อกี้ เขาพิมพ์ว่าอะไรชักกี้พี่อ่านไม่ทัน มีใครอ่านทันไหมเมื่อกี้ซีใหญ่เขาพิมพ์ว่าอะไร สั่งการด้วยเสียงพิมพ์ไม่ได้ตรงสื่อมันเล็กอะไอโฟนอะแป้นพิมพ์มันอันเล็กกดแล้วไม่ค่อยติด เรียกผมว่าเสาหลักอะจัดไป เขาว่างั้นเหรอออด้าฮะ เรามีเสาหลักกับ รุ่นปฏิหารมาด้วยกัน ชนะแน่นอนเกมนี้ใช่ไหมเจอโกเมาส์อาทิน่าด้วยเหรอเฮ้ย สั่นคลอนสั่นคลอนเสาหลักอาจจะสั่นคลอนมีคลอสมาด้วย จัดไปทีมนู้นอยากตึง มิจี้ไม่ใส่รูนหน่อยครับ เล่นธรรมดาเหนื่อยเลย ผมยิง ผมมั่นใจเซนเตอร์มากครับสวยมากครับเสาหลัก
俺を信じろ。
ข้างเรามีเสาหลักสบายสบาย แค่พี่เล่นมิจี้ก็เหนื่อยแล้วไอ้นี่บอกให้ถอดรูนด้วยโอ้ย
入った。
ตายแป๊บมึงขออนุญาตปิดไอ้โค้งเล็กก่อนตัวละครเดินช้า อุ้ยขอโทษ เนี่ยพอเจอคนปิดเป็นแล้วมันเล่นยากเห็นไหมเจอคนปิดเป็นแล้วแบบว่าม้วนแล้วมันไม่หลุดอะม้วนช้ามิจี้ โคตรแม่น กดหัวใจ มิตซี่2 rune ยิง2หรือ3ดีครับใช้ได้ทั้ง rune ยิง2แล้วก็3นะครับ อ้อเกือบได้วะแต่ส่วนตัวพี่ชอบ rune 3แต้มนะครับ
こいつ。
絶対勝つ。しまった。
ナイスアシスト。
โอ้โหดูดิเอ้ยดีนะชักกี้หลบทันไม่งั้นเจ็บนะเมื่อกี้
なめんな。
ล้มล้มล้ม ล้ม เล่นไงวะเจอคนเล่นเป็นเล่นไงวะเนี่ย อ่ะโดนพี่อีกรอบ
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ไม้ตายมาละ โกรธใจ
俺は最後まで諦めない。
อย่างชอบ ตัวไพ่ตายก็เล่นกับพี่ได้เปล่า โดน
バスケットが好きなんだ。
ไม่ตบอ่ะชักกี้ พี่เก่งรอเลยเมื่อกี้พี่กะพุ่งเลย
ナイスパス。
こいつ
ไอ้บ้ามันตบแบบนั้นได้แล้วพี่เล่นไงอ่ะ มาเด็ตบแบบนั้นได้เจอพี่
絶対勝つ。なめんな。
มาเด็ มาเด็ทั้งวันอ่ะ โดนพี่ให้สาม
どうした。
กลางพี่มา support พี่เต็มที่เลย
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ผมเลยหักคอไก่แล้วพี่เดินโคตรช้าแล้วล้มด้วย ดูเดินเลย
見てやがれ。
ยา <laughs> วิ่งแบบสุดพลังได้อยู่ได้อยู่ รบกวนได้อยู่ โดนพี่ แม่นจริงวะ
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ให้สามแค่นั้นออกมาเลยสามคนอ่ะ พี่แม่นมาก ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักรุ่นปาฏิหาริย์ ปิดยันครึ่งสนามอ่ะ มาเลยตามออกมาเลย ใจถึงก็ตามออกมาแค่นั้นอ่ะ
これはいける、勝てるぞ。
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไอ้ ulti โคเลมันตบยากเหรอคนตบไม่ค่อยโดนแล้วพี่ก็ตบไม่ค่อยโดนแล้ว
全力でお前らを倒す。
เออ เรามีเสาหลักอยู่ยิงยังไงก็ได้ อุ้ย เออล่วงไปเลยครับ โอ้เสียดายไม่ได้บอล3 turnover
絶対勝つ。
พวกนายตัวยังไงล่ะ เพื่อนบอกไม้ตายพร้อมแล้วผมนี่ยิงเลยเพราะอะไรเรามีเสาหลักอยู่ใต้แป้น แค่นั้นเสาหลักค้ำจุนเราเอง โอ้โห คือเดินก็ไม่ค่อยจะทันแล้วล้มอีก
バスケットが好きなんだ。
ไม่สงสารมิติกันเลยเหรอวะพวกเนี้ยเพื่อนบอกไม้ตายพร้อมแล้วเอาซะหน่อย
天才。
ตูม บอยซิกบอกใช่เหรอบอกตอนไหนอะ อย่า <laughs> เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม อยากเล่นกับบอยไม่ได้เล่นกับบอยนานมากแล้วอะ rebound เสาหลักเราโคตรโหดเลยว่ะ ทิปยับเลยอะ อุ้ยล้มอีกแล้ว
こいつ
バスケットが好きなんだ。
<laughs> ล้มขวางเพื่อนด้วยล้มขวางซากุไว้ด้วย บอยมิโนรุเหรอ
なめんな。
なめんな。
โอ้โหมันตบอะไรไกลขนาดนั้นวะ
もう手加減はいらんぞ。
สวยครับ เออ
俺を信じろ。
ออกคลิปล่าสุดเหรอ อ้าวบอยลงคลิปวันไหนอะ ไม่เห็นเด้งเลย
これはいける、
เดี๋ยว
勝てるぞ。
เกลียดไอ้มิสี่จังวะเกมรับมันไม่เอาอะไรเลยอะ โอ้ลูกลงโดนตบไปแล้วอะ
リバウンド桜木。こいつ。
เออ
王者の勝利に疑いの余地はない。
เออ สวยครับ ต้องให้เพื่อนแก้เกมให้อะ เล่นไม่ได้แล้วว่าไอ้สองคนนี้มันตบไกลมากเลยอะ โคกุเรสมันตบโคตรไกลเลยปาครึ่งสนามก็ไม่ได้อะ มันยืนไกลมากมันตบถึงอะ ต้องรอเมียติเดี๋ยวเล่นได้ละ โมโหแล้วเนี่ย
俺は最後まで諦めない。
<laughs> ขอยิงหน่อยได้ปะ
湘北が優勝するぞ。
เออสองแต้มก็ได้วะ
負けねえ。
ยิงสามไม่ได้เลยตบกันโหดจังวะ
負けねえぞ。
สายฟรีเล่นตัวล่างสองตัวไหนดีอยู่ครับเล่นตัวที่ชอบเลยสายฟรีอ่ะเพราะว่านายอาจจะทำได้แค่ตัวเดียว สำหรับล่างสองอ่ะ หลอกหลอก
こいつ。
ติดแป้นเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยใจหายว่า อุ้ยถ้าแพ้นี่คือที่เราเลยเมื่อกี้พี่ถือบอลเฉยๆก็ชนะแล้วนะแต่ห้าวไงอยาก layup ไงโดนตบติดแป้นเลยอ่ะกะว่าเขาตบอ่ะเราก็เก็บบอลได้อะใต้แป้นเรามีสองคนเสร็จแล้วมันตบติด passive ติดแป้นเลยอ่ะ อย่างมันเกือบแพ้เมื่อกี้ถ้าแพ้โดนด่ายับเลยนะคือในความคิดพี่เนี่ย layup ฟรีแล้วเขาตบใช่ไหมข้างเขาอะยืนข้างนอกกันหมดเลยคือไปรอพี่อ่ะสามแต้มหมดเลยแล้วก็คนอื่นอ่ะเก็บบอลได้สบายแต่ว่ามันตบติดแป้นเลยเกือบแพ้ ส่งผิดได้ไงกัน โอ้โหจะยิงครึ่งสนามไม่ให้พี่ยิงเลยอ่ะ ตบโคตรไกลเลยคงเละคนอื่นเล่นไม่เห็นตบไกลแบบนี้เลย พี่จะปาบอลครึ่งสนามรัวๆไม่ให้ปา ดูเสาหลักข้างพี่ ชักกี้ rebound ไป5เก็บบอลไป8 <laughs> นะแว่นแตก rebound ไป5ได้มา12คะแนนแค่นั้นอ่ะข้างพี่ rebound ไป10ข้างเขา rebound ได้แค่ลูกเดียวอ่ะ แต่ว่าพี่เกือบแพ้ ใส่ตบมาโคตรไกลเลยอ่ะ เกินไปพี่ให้พี่ปาครึ่งสนามไม่ได้หรอจริงๆพี่ปาครึ่งสนามลงนะเว้ยตบพี่ทำไมอ่ะ พี่เลยอดหล่อเท่เลย